นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและนายณรงค์เจียรวนนท์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมเป็นประธานในกิจกรรมร้อยรักโลกเปรมสุขณริมคลองเปรมประชากร พร้อมด้วยนายจอมกิติสิริกุลรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสด้านพัฒนาความยั่งยืนภาครัฐและกิจการสัมพันธ์เครือเจริญโภคภัณฑ์คณะผู้บริหารและพนักงานจากกลุ่มธุรกิจเครือเจริญโภคภัณฑ์ ร่วมปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวรวม 1,700 ต้น อาทิต้นทองอุไร ต้นราชพฤกษ์ ต้นขนุน ต้นมะม่วง เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยววิถีชุมชนริมคลอง สร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างอาชีพและรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตคนในชุมชนอย่างยั่งยืน ณ ชุมชนประชาร่วมใจ1 คลองเปรมประชากรเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมมอบโรงเรือนเพาะกล้าไม้เมล็ดพันธุ์ผักของเจียไตให้กับผู้นำชุมชนประชาร่วมใจ1และ2 เพื่อนำมาเพาะกล้าพันธุ์ไม้สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนในชุมชน นอกจากนี้นายณรงค์เจียรวนนท์ได้ร่วมมอบจักรยานจำนวน 100 คัน ให้กับผู้นำชุมชนประชาร่วมใจ1 นำไปใช้ประโยชน์ลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และมอบกล้าไม้ให้กับกรุงเทพและเขต เพื่อสนับสนุนนโยบายเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมืองมากขึ้น และเครือ CP ยังเล็งเห็นความสำคัญด้านการศึกษาของเด็กไทย ได้มอบทุนการศึกษามูลค่า 500,000 บาทจำนวน 100 ทุน ให้กับโรงเรียนในเขตกรุงเทพ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับเด็กที่ขาดโอกาสในชุมชนเมือง ให้เติบโตเป็นบุคลากรที่สำคัญของชาติ นายณรงค์เจียรวนนท์กล่าวว่ารู้สึกยินดีที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เครือ CP ได้มามีส่วนร่วมกับชุมชนในการสร้างความยั่งยืน ด้านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวขอบคุณเครือ CP ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนริมคลอง เนื่องจากคลองเปรมประชากรมีความยาว 50 กิโลเมตร เป็นจุดสะท้อนปัญหากทม.ได้เป็นอย่างดี
ดีใจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับเครือ CP ด้วยที่มีส่วนร่วมนะครับกับชุมชนนะครับแล้วก็สร้างความยั่งยืนโดยเฉพาะร้อยรักโลกนะครับก็ผมคิดว่าคนกรุงเทพนะฮะเราที่จริงเราเจอเรื่องฝุ่น เยอะที่สุด นะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับในกรุงเทพด้วยใช่ไหมในกรุงเทพนะสนับสนุนการปลูกต้นไม้การดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็รักษานะฮะความสะอาด นะฮะแล้วก็คลองนี่ก็เป็นจุดหนึ่งเลยที่ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะอย่างที่ท่านผู้ว่าได้พูดเลยนะครับว่าถ้าแก้ที่นี่ได้ ที่เหลือนี่ก็จะตามมาครับ
จริงๆแล้วผมว่าไอ้สิ่งสำคัญสุดของกรุงเทพมหานครก็คือความเข้มแข็งของชุมชน ซึ่งเป็นหน่วยย่อยที่สุดนะเป็นเส้นเลือดฝอย ก็ต้องขอบคุณทาง CP เลย ซึ่งมีโครงการดีๆอย่างเงี้ยไม่ได้เพิ่งทำนะทำมาต่อเนื่องหลายปีแล้ว ถ้าเราสามารถทำชุมชนให้เข้มแข็งได้ สุดท้ายแล้วภาพต่อรวมเนี่ยกรุงเทพก็จะดีขึ้น เมืองก็จะมีคุณภาพขึ้นอย่างจุดเนี้ยจุดที่เป็นคลองเปรมประชากร ก็เป็นจุดรวมปัญหาทั้งในแง่ของน้ำท่วมขยะคูคลอง เรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องการศึกษาเรื่องสถานพยาบาลเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหมือนกับเป็นต้นแบบ ถ้าเราสามารถทำตรงนี้ให้เกิดความยั่งยืน มีพื้นที่สีเขียว มีสวนย่อยๆ มีบ้านที่อยู่อาศัยที่มั่นคง คลองสะอาด ระบายน้ำได้ดี การศึกษาดีปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าทุกชุมชนสามารถเอาไปเป็นตัวอย่างได้
ทางด้านจ่าสิบเอกพายัพเขื่อนขัน ประธานชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งรู้สึกยินดีที่เครือซีพีได้เข้ามาช่วยสร้างพื้นที่สีเขียวให้ชุมชน
เป็นโอกาสดีมากเลยวันนี้ชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งรู้สึกมีความยินดีนะที่บริษัท CP ได้เข้ามาสร้าง ร้อยรักโลกเนี่ยนะ ทำพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนเพราะชุมชนตอนนี้ เข้ามาใหม่ปลูกใหม่ นะพื้นที่สีเขียวไม่มีวันนี้ CP เข้ามา สร้าง ประวัติการนะครับพื้นที่สีเขียวสวยงามมากนะครับดีใจมาก นะ
ทั้งนี้เครือ CP ตระหนักถึงปัญหาที่โลกกำลังเผชิญกับความท้าทายทั้งเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ และบรรเทาปัญหาฝุ่นควันขนาดเล็ก PM 2.5 จึงมีนโยบายรวมพลังทุกกลุ่มธุรกิจในเครือ ให้ร่วมกันร้อยเรียงความดีในโครงการ ร้อยรักโลก ในโอกาสที่ CP ครบวาระ 100 ปีด้วยการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑล โดยตั้งเป้าหมายปลูกต้นไม้ 20 ล้านต้น และได้ปลูกแล้วกว่า 5 ล้านต้น ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อนำไปสู่การเป็นองค์กรที่เป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2573 กิจกรรมนี้นับว่าเป็นการขยายผลตั้งแต่ชุมชนคลองลาดพร้าว มาจนถึงคลองเปรมประชากร โดยผนึกกำลังหน่วยงานภาครัฐ ในการร่วมพัฒนาที่อยู่อาศัยริมคลองจนถึงปัจจุบัน